สวัสดีครับสถานการณ์ในยูเครนดูเหมือนว่าจะผ่อนคลายลงไปจากการถอนทหารบางส่วนกลับจากการซ้อมรบของรัสเซียนะครับแต่ว่าหลายฝ่ายก็ยังมองว่ายังมีความตึงเครียดอยู่โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่มองว่ารัสเซียเนี่ยพร้อมบุกทุกเมื่อทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับก่อนอื่นเนี่ยมาไล่เรียงเพื่อความเข้าใจยูเครนมีความต้องการเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้มีการเลือกตั้งมีรัฐบาลแล้วก็มีการเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมานะครับหรือว่ายุทธศาสตร์ชาติแนวทางก็คือเข้าหายุโรปแล้วก็นาโต้หลังจากนั้นรัสเซียนี่กดดันแล้วครับแล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่คนที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลก็คือฝ่ายโปรรัสเซียแล้วก็พยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็แนวทางเพื่อไม่ให้ยูเครนเนี่ยไปเป็นสมาชิกของนาโต้นะครับประชาชนยูเครนนี่ไม่พอใจแล้วก็มีการประท้วงโค่นรัฐบาลโปรรัสเซียลงแล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับรัสเซียก็เลยผนวกแหลมไครเมียเป็นการตอบโต้ซึ่งยูเครนในตอนนั้นไม่ทันตั้งตัวในขณะเดียวกันเนี่ยเมืองโดเนตแล้วก็ฮานส์ก็ประกาศแยกตัวเป็นรัฐอิสระรอรัสเซียนี่มาควบรวมแล้วครับหลังจากนั้นทะเลดำก็ตึงเครียดขึ้นสหรัฐอเมริกาแล้วก็นาโต้มาลาดตระเวนนี่มากขึ้นแต่ก็ทำอะไรได้ไม่ถนัดมากนักเพราะว่ายูเครนยังไม่ได้เป็นสมาชิกของนาโต้นะครับ เหตุการณ์นี้มันต่อเนื่องกันมานะครับมีเหตุการณ์ประกอบนี้เยอะแยะมากมายทั้งการประท้วงในเบลารุสการพยายามรัฐประหารในตุรกีสงครามอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจานแม้กระทั่งการประท้วงในคาซัคสถานเมื่อไม่นานมานี้ก็มีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกันทั้งสิ้นนะครับการตัดสินใจส่งกำลังมาซ้อมรบกับเบลารุสของรัสเซียในหนึ่งนี้เป็นการขู่ก็เพื่อดับไฟนะครับแต่ว่าผลที่ออกมาคือเติมเชื้อไฟให้มันร้อนขึ้นโดยเฉพาะกับยูเครนมันร้อนได้ที่ประมาณหนึ่งแล้วนะครับอันนี้มันก็ไปเข้าทางของยูเครนที่จะได้รับการช่วยเหลือเร็วขึ้นจากสหรัฐอเมริกาตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อนนี่แหละครับสหรัฐอเมริกาก็ต้องเติมไฟรัสเซียเอาเชื้อเพลิงออกเพื่อให้มันเย็นลงนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราได้ยินข่าวว่ารัสเซียเนี่ยพร้อมบุกยูเครนอยู่ก็เพราะว่าต้องการตีเหล็กตอนร้อนนั่นเองนะครับ ด้วยมาดแล้วก็ท่าทีของรัสเซียเหมือนผู้เติมไฟให้มันร้อนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัสเซียอยากให้มันเย็นแล้วก็เป็นไปตามแผนเดิมของตัวเองในการผนวก Donbass การมาซ้อมรบในครั้งนี้ของรัสเซียพลาดหรือเปล่าอันนี้ต้องประเมินนะครับเพราะว่ามันไปเร่งปฏิกิริยาให้ยูเครนเนี่ยเข้าใกล้นาโต้ได้มากขึ้นมีการส่งอาวุธเข้าไปในยูเครนแม้ว่ารัสเซียจะมีสนธิสัญญากับนาโต้แต่ว่ายูเครนเนี่ยก็ออกไปในช่องของประเทศที่มีอธิปไตยนะครับสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้แม้ว่าเรื่องนี้ยูเครนจะมีสะดุดแล้วก็ยึกยักไปนิดหน่อยที่มีการให้สัมภาษณ์ของทูตประจำอังกฤษว่าพร้อมชะลอการเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้แต่ว่าผู้นำของยูเครนก็ออกมาประกาศนะครับว่าพร้อมเดินหน้าแบบขาสั่นๆเพราะว่าแรงหนุนจากสหรัฐอเมริกาไม่เดินหน้าตอนนี้จะไปเดินหน้าตอนไหนล่ะครับ มันเป็นการวัดใจกันนะครับระหว่างยูเครนกับรัสเซียเกมเร่งด่วนตอนนี้ก็คือชิงพื้นที่ที่ Donbass ซึ่งก็ตึงกำลังกันอยู่รัสเซียต้องเร่งผนวก Donbass เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียตามกฎหมายนะครับส่วนยูเครนต้องยึดให้ได้ในช่วงนี้ซึ่งพื้นที่ยังเป็นของยูเครนตามกฎหมายอยู่ล่าสุดนี้มีข่าวมาว่ากองทัพยูเครนนะครับมีการเปิดฉากยิงมอร์ต้าหรือว่าปืนครกเข้าใส่กลุ่มกบฏใน Donbass นี่หลายครั้งในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับซึ่งตอนนี้กำลังสำรวจว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนี่กี่คนเป็นคำกล่าวของกลุ่มใน Donbass นะครับนอกจากนั้นก็ยังระบุว่ากองทัพยูเครนเนี่ยระดมยิงทั้งปืนครกเครื่องยิงลูกระเบิดแล้วก็ปืนกลเนี่ยเข้าใส่ฝ่ายต่อต้านยูเครนในสี่เหตุการณ์ด้วยกันนะครับเรื่องนี้ทางกองทัพยูเครนไม่ได้มีการแถลงใดๆแล้วก็ โอ เอส ซี อี นะครับหรือว่าองค์กรเพื่อความมั่นคงและก็ความร่วมมือในยุโรปไม่มีปฏิกิริยากับเรื่องนี้นะครับ แน่นอนว่าเรื่องนี้มันจะไปเพิ่มความตึงเครียดถ้ามันเกิดขึ้นจริงตามคำกล่าวอ้างของกลุ่มแบ่งแยกนะครับต่างคนก็ต่างหาความชอบธรรมให้กับตัวเองกลุ่มแบ่งแยกก็ต้องการแยกในช่วงนี้เดินเกมยูเครนก็ต้องการจัดการในช่วงนี้แหละครับเพราะว่าเหล็กเนี่ยกำลังร้อนเหมือนการเล่นปัดคำก้าวเกแหละครับไม่รู้ว่าใครเนี่ยมีไพ่เหนือกว่าแต่ว่าทรงมาดอาการต้องดีไว้ก่อนมีสี่แต้มแต่ว่าเก็บอาการแสดงความมั่นใจฝ่ายตรงข้ามก็เกรงได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสังเกตนะครับเกมแบบนี้เนี่ยพวกแต้มสูงสูงจะแพ้ทุนพวกแต้มต่ำนะครับยูเครนกับรัสเซียก็ยังไม่จบต้องลุ้นใบสุดท้ายทั้งคู่แต่ว่าสิ่งที่ต้องดูก็คือทุนนะครับ